On an even firmer footing for many years to come. And tonight I look forward to celebrating the bonds of friendship between our peoples uh, and also enjoying some Thai food, which is one of my favorites. So thank you very much. Uh, ขอบคุณครับ
Uh, thank you very much, um, Mister President. And now we will take a few questions uh, from the floor. Um, I would ask, uh, if I have not already mentioned so, to ask you to identify uh, your na- name and affiliation. Uh, we have about four questions. And so the first question is to the
ก็เป็นการแถลงร่วมนะครับของนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับแล้วก็ทางด้านของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบารัคโอบามาเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญทั้งสองท่านนะครับก็พูดคล้ายกันนะครับสำหรับเรื่องของข้อตกลงแล้วก็ความร่วมมือที่มีการคุยกันในเรื่องของการเจรจาแบบทวิภาคีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนประชาธิปไตยในประเทศไทยที่มีการพูดคุยกันหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของข้อตกลงหรือความร่วมมือในการกระชับความสัมพันธ์เรื่องของการค้าการลงทุนนะฮะการที่จะร่วมกันเพิ่มศักยภาพและก็ความยั่งยืนในการดำเนินการของเศรษฐกิจของอาเซียนหรือว่า
ค่ะ
เอ อี ซี ในปี สองพันสิบห้า ส่วน ที พี พี นะครับ Trans-Pacific Partnership นะครับก็ประเทศไทยก็ได้คุยกับทางด้านของสหรัฐอเมริกาว่าจะต้องมีการพลวัตหรือมีการแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับขณะที่ทางประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบารัคโอบามานะครับก็ขอบคุณที่ได้มาประเทศไทยนะครับและขณะเดียวกันก็เป็นการเดินทางที่แรกนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับและนอกจากนี้ก็พูดถึงความร่วมมือทั้งเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเรื่องของการทหารมากยิ่งขึ้นนะครับขณะเดียวกันเรื่องของการเดินทางครั้งนี้นะครับก็บอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือปีหน้าเราจะมีความร่วมมือหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปีระหว่างความสัมพันธ์ไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ในส่วนของภูมิภาคเราก็ได้คุยกับทางสหรัฐอเมริกาสหรัฐก็บอกนะครับว่าประเทศไทยก็จะ
ค่ะ
support ประชาธิปไตยในพม่านะครับ
ค่ะ ส่วนภารกิจที่สำคัญหลังจากนี้ต่อไปสำหรับสองผู้นำทั้งไทยและสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ
ก็จะมีการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกในวันพรุ่งนี้ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาค่ะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามข่าวต่างประเทศกันค่ะ